ร้อยไปนะครับสำหรับ Benz CLS คันนี้ แวะมาดูเบรกหล่อๆครับ โอ้โห ทางด้านหลังก็ไม่แพ้กัน โอ้โห มันหล่องี้นี่เอง CLS นะครับ รถมีอาการคือควันขาว โชยๆลูกค้าแจ้งว่าหัวฉีดปลายหยดนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดฉีดออกมาดู ดูนะครับ ตอนนี้หัวฉีดออกมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นเทสกันก่อนเลย เราดูนะฮะ ตอนนี้ปลายหัวฉีด ตอนนี้มีแรงดันอยู่หน่อยๆนะครับ เอาเปล่าไว้ นี่ครับ ซึมออกมานะครับ สังเกตนะครับ จะมีดำๆกด วับ เห็นไหมฮะ น้ำมันรั่วซึมแบบนี้นะครับ ทุกหัวเลย ก็ตรงกับที่ลูกค้าแจ้งนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูช่างก็กำลังเปลี่ยนปลายนมหนูใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเทสดูว่าซีซีจะได้หรือเปล่า เปลี่ยนนมหนูใหม่นะครับ ก็ไม่มีอาการหยดเกิดขึ้นนะครับ แห้งสนิท แรงดันสูงนะครับ ปับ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  พอหลังจากเปลี่ยนปลายใหม่นะครับ น้ำมันซีซีที่ได้ก็เท่ากันแทบทั้งหมดนะฮะ ก็อย่างนี้ต้องไปลองในรถต่อนะครับ นี่ก็ออกมาลองอยู่ในรถเบนซ์นะครับ CLS นะครับ คันนี้ก็เป็น รถ ที่ลูกค้าส่งเข้ามานะครับ อาการคือลูกค้าบอกว่าหัวฉีดหยดปลาย ไม่รู้ว่าพี่ไป test ที่อื่นมาไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือถอดมา test แบบเราเลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เครื่องตอนแสนโลครับ
ครับ
แสนกิโล
ตอนแสนโลนี่เป็นมาตั้งแต่ตอนแสนโล
ครับตอนนี้ประมาณ130,000ครับ
ตอนนี้ประมาณ130,000ใช้มา30,000โลขนาดหัวฉีดรั่วนะครับ ก็ยังไม่เป็นปัญหาอะไร เพราะมันแค่ซึมๆ
ใช่
แต่มันก็จะกินน้ำมันนิดๆนิดๆควันไม่ดำด้วยเนาะ
ไม่ดำครับ
ควันไม่ดำนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดไปให้แล้วนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดอย่างเดียว ชุด control ไม่รั่วไม่ไหลเลยนะครับ ดีออกในแนวทางที่ดีเลยคันนี้ วันนี้2คันตอนเช้าก็ ดีหมดเลย และกลับนิ่งหมดเลย ทั้ง2คัน อีกคันหนึ่งก็นิ่ง แต่ว่า ล้างแล้วหายสั่น คันนี้ไม่มีสั่นไม่มีอะไร ขนาดรั่วไฟเครื่องยนต์ยังไม่โชว์นะครับ รถไม่มีอาการสั่นขับนิ่มขับดีเลย นะฮะนี่ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าสามารถแก้ไขได้นะครับ นี่ครับเข้าซอยแล้ว ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจติดต่อสอบถามปัญหาก็ ติดต่อเข้ามานะครับ โทรศัพท์เข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามา ก็ขอบคุณเจ้าของรถท่านนี้ด้วยนะครับ พี่มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมฮะ
ก็มาใช้บริการกันได้นะครับบริการดีมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้พี่เขาบอกว่าเขาเขินครับ เขินกล้อง ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ